สวัสดีค่ะ ช่องเดือน family ค่ะ พาออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ทุกคน ดูต้นพบรัก ตีห้าจะหกโมงละ พระเจ้าไม่มาเลย เจ้าหาย อ่ะวิ่งมาแล้ว เร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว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  เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยเร็วเข้าบ้านเลยค่ะ เก่งเก่งเก่งเข้าบ้านเลยค่ะ โอ้เก่งจังเลยลูก ไปถึงไหนมาเนี่ย หนีรถขยะเหรอ เออ วิ่งหนีรถขยะอ๋ออ๋อใส่ใหญ่เลย มา เร็ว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  มานี่มานี่เอาออกให้มา อ่ะให้เอาปากออกให้แล้ว เจ้า เอาออกเอาปากออกให้มา เร็วเร็วเร็วเอาปากให้เออโอ้ยถ่ายถ่ายถ่าย โอ้ย นอนเลย <laughs> นอนคึกเลยเหรอลูก เดี๋ยวออกให้ โอ้ย เอาปากออกให้ค่ะ โอ้ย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  อึดอึดอึดเลย ออกละเออออกละ โอ้ไปถึงไหนมาเนี่ยหอบแฮกแฮกแฮกเลย ฮะ ถึงไหนมากินน้ำดิ เนี่ยกินน้ำดิลูกเออกินน้ำดิ กินน้ำก่อนนะน่ะ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำก่อน เหนื่อยเลย แฮกเลยค่ะ โอ้ลูกสาวเอากินน้ำก่อนดิ เอาไปไหนอะ ให้บอกให้กินน้ำ ไปไปวิ่งมา เออเพะนอนเลย หอบลิ้นห้อยเลย เออ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะคะให้ข้าเจ้าและแม่ค่ะ กินน้ำซะเออ น้ำในถ้วย เหนื่อยเลย